Do you want to know? Well, okay. okay. so, I'm thinking about you, and I think I have to listen. Cause the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so right. It's like luck is raining on me. Follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love. สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะต้อนรับเข้าสู่สสชาแนลนะคะไม่ต้องตกใจนะคะหน้าผีนิดนึงนะคะเพราะว่า,าจะเริ่มแต่งหน้านะคะเพื่อวันนี้นะคะที่จะให้ดูไปก็คือจัดห้องก็คือว่าสาลืมนะคะว่ามีมีคนจะมานวดด้วยนะคะวันนี้นะคะก็ก็เลยแบบทำอะไรรีบๆนะคะก็เมื่อกี้นี้จัดห้องให้ดูนะคะโดยที่ไม่แน่ใจว่า พี่เขาเนี่ยจะนวดไทยหรือว่าจะนวดน้ำมันนะคะเกาเลยจัดไว้เป็นสองอย่างนะคะอืแล้วก็คือเมื่อเช้าไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยค่ะบ้านก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเมื่อเช้านี้แบบเรียวเรียวมากๆเลยนะคะเป็นอะไรที่แบบฉุกระหุกนะคะแล้วทีนี้พี่แกบอกว่าดีที่พี่แกทักมาแล้วบอกว่าซ้ายพี่ไปก่อนพี่จะไปถึงก่อนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งได้ไหมนะคะเล้ก็เลยฮะ ตอนแรกเรานึกว่าอาทิตย์หน้านะคะที่พี่เขาจะมาเพราะเขาอยู่ต่างรัฐนะคะทุกคนเขาอยู่ต่างรัฐแล้วทีนี้เราไม่รู้ไม่มั่นใจว่าเป็นอาทิตย์นี้หรือว่าอาทิตย์หน้านะคะโอเค thank you นี้ค่ะเราก็เพิ่งกลับมาเพราะว่าอ่าเราไมา่ไม่รู้คือจําไม่ได้ะคะ่ะและ้วทีนี้ก็แฟนก็ไปท,ทําธุระโน่นนี่นั่นก็คือไม่มีคนเราไม่มีคนเลี้ยงไม่มีคนดูลูกให้นะคะแต่ก็ต้องโทรหาแฟนวุ่นวายไปหมดนะคะเมื่อเช้านี้ อ่าพอดีเมื่อกี้จัดห้องเสร็จแล้วเนาะเราก็เลยพามาดูว่าเออแต่งหน้านิดนึงนะคะแต่พี่เขาตกใจนะคะเพราะว่าหน้าจริงของเราขนาดตัวเราเองยังรับไม่ค่อยได้นะคะทุกคนเราต้องแบบแต่งนิดนึงนะคะถึงจะอยู่บ้านเราก็นะนิดนึงนะคะเป็นผู้หญิงนะคะเราก็ต้องมีนิดนึงอย่างน้อยก็ปิดรอยตีนกาหน่อยเนาะโอเควันนี้ก็จะแต่งรีบๆหน่อยนะคะแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะคลิปนี้ก็จะทําให้ดูว่าสถานการณ์ฉุกเฉินฉุกระหุกในการเตรียมห้องนวดแล้วก็เนี่ยแต่งหน้านิดนึงเตรียมทํางานนะคะทุกคนอเราอะเบ้าหน้าไม่ได้สวยมาตั้งแต่เกิดนะคะเราก็ต้องมีการเตรียมหน้าเรานิดนึงอย่างที่บอกก็คือแบบเราจําไม่ได้โอ้แเป็นอะไรที่แบบ ต่อไปต้องซื้อไวบอร์ดมาไว้แล้วนะคะแบบให้เขียนเขียนไว้ว่าใครจะมาวันไหนอะไรยังไงปกติแล้วพี่เขาอะทักมาอยู่แล้วว่าเออไหลพี่ติดพี่อยากมานวดมากเลยแกอยู่นูน่นปนามาน,นู่นนะคะหนูก็นึกว่าเออคงอาทิตย์หน้านะคะแต่ที่ไหนได้นะแกทักมาดีที่แกทักมา,มาเมื่อเช้านี้นะคะเราก็ได้เตรียมตัววันนี้แป๊บเดียวประมาณสองชั่วโมงทำก่อนสามบ้านนะคะ ขออย่าแต่งตัวนิดนึงนะคะเพราะว่ารีบนิดนึงนะคะดี๋ยวไม่ทันเผื่อพี่เขามาแล้วยังหน้าไม่เสร็จเนาะนี่ก็จะไปประมาณบ่ายสองโมงแล้วหาไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะก็เขียนคิ้วทาเขียนคิ้วทาตานิดนึงก็คือพอแล้วไม่ต้องไปอะไรมากนะคะเราอยู่ที่บ้านอ,อันที่จริงแล้วอะ่ะซอเขียนคิ้วเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า,าก็ยังใช้อยู่เพราะมันง่ายเขียนปืดเดียวคือเสร็จเลย มันใหญ่ดีนะคะหน้าเรามันใหญ่แล้วเรามาแต่งหน้าเป็นเขียนคิ้วเล็กๆอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยเข้ากับหน้าเราเท่าไหร่นะคะเอาที่ผมชอบนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะปพื้เดียวพื้ดเดียว,ดดยวจบเลยนี่นะคะโอเคเนาะกล้องอยู่ตรงนี้แต่เราชอบดูจอตรงนี้เนาะเพราะว่ามันได้ดูหน้าตัวเองไปด้วยนะคะแต่งหน้ายังไงภายในภายในไม่ไม่ถึงห้านาทีนะคะจะแต่ง นี่นะคะแล้วก็ทาตาเลยค่ะแต่จะรีบๆก็จะใช้นิ้วเลยค่ะแตะๆสีที่ใช้นะคะนี่นะคะพาเลตเดียวที่สามนีนะคะสีที่เราชอบนี่แหละออกแดงๆหน่อยนะคะตอนที่ลงไอเนี่ยลงรอง,องพื้นอนะ่ะตรงตาข้างบนเราเนี่ยถ้าอยากให้มันติดนานๆอนะ่ะเราไม่ต้องทาแป้งนะคะทุกคนไม่ต้องทาแป้งตรง เบ้าตาเราข้างบนอะ่ะไม่ต้องทานะคะถ้ามันเป็นเหนียวเหนียวจากรอ,องพื้นเราเนี่ยมันจะติดอยู่ทั้งวันอะ่ะโดยที่เราไม่ต้องไปลงพาเมอร์อะไรตรงตาอีกนะคะวุ่นวายค่ะแต่เป็นคนแต่งง่ายๆะะโอเคถ้าสีเดียวพอให้มีสีก็พอแล้วนะคะจะไม่แต่งเยอะนะคะเดี๋ยวพี่เขาตกใจนะคะ จะไม่แต่งเลยแกก็ตกใจแต่ถ้าแต่งเยอะเกินไปแกก็จะนึกว่าจะเป็นลิเกหรือเปล่าคิดไปเองนะคะยังไม่รู้จักพี่แกเลยนะคะมาครั้งแรกเนาะมาเที่ยวเมื่อวานก็ได้วันละคนสองคนนะคะทุกคน,นก็พออยู่ได้นะคะในยุคโควิดอย่างนี้นะคะก็รับเยอะไม่ค่อยได้นะทั้งทั้งทำงานเราก็ห่วง แต่ถ้าเราเราจะกังวลมากเกินไปเราก็จะทํามาหากินลําบากนะคะทุกคนก็เลยตัดสินใจที่จะทํานะคะทาสีที่มันมืดๆหน่อยตรงปลายหางตาเราให้มันมีมิติขึ้นมานิดนึงก็พอนี่นะคะเราจะไม่เขียนขอบตานะคะวันนี้ทาสีตาเข้มๆนะคะตรงหางตาตรงปลายตา ทคน,นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนรถก็ดีๆนะเขาก็กลับมานะคะทุกคนเขกลับมาเห็นเรียบรีบๆนะคะไม่มีคนดูลูกให้นะเรารีบกลับมาเลยดัดขนตาค่ะจะไม่ไลท์ไลดังนะปัดแก้มก็พอแล้ว ล่าเลยค่ะมเคิลสินดับเรารับรับมานวดเนี่ยต้องปัจจัยที่สาจะต้องให้คนช่วยนี่ก็คือเรื่องลูกนะคะต้องมีคนดูตัวเล็กให้นะคะงานก็มีหลายที่ที่รับสมัครแล้วแต่ว่าสามไม่สามารถกลับไปทำได้เพราะว่า เราไม่อยากเอาลูกเล็กไปฝากไว้ที่เดย์แคร์นะคะทุกคนเดย์แคร์เนี่ยถ้ามันไม่คุ้มกับที่เราไปทํางานแล้วเราก็ไปจ่ยายค่าเลี้ยงดูค่าฝากเลี้ยงลูกอะคะ่ะแพงมากนะคะที่นี่ถ้ามันไม่คุ้มกันจริงๆเราก็ไม่อยากกลับไปทํานะคะแล้วลูกเราต้องไปอยู่ในห้องเล็กๆกับเด็กอีกสี่ห้าคนเนี่ยหรือประมาณก็ไม่รู้แล้วแต่ดีแคร์นะคะก็จะก็จะเสี่ยงหน่อย ก็เลยไม่ค่อยก็เลยรับทําเองที่บ้านเราเฉพาะคนไทยเราเนาะก็ทําพออยู่รอดนะคะทุกคนพอได้จ่ายค่าน้ําค่าไฟช่วยแฟนนะคะพอได้ส่งบ้านให้แม่เราเนาะนีคะ่ค่ะแ้มนิดนึงเนาะแก้มนิดนึงทําไม่ไลดังนะคะวันนี้ไม่ต้องไลหรอกค่ะพี่เขามาเขาก็ มานวดกับเราเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าเขานวดอะไรอาจจะนวดหนักเนาเหงอก็จะออกม่นนี้นั่นเนาะไม่ไม่ต้องทําอะไรเยอะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะดัดขนตามมันก็ไม่ค่อยงอนเท่าไหร่นะแดี๋ยวจะม่เป็นไรนะคะแต่เป็นคนชอบสีส้มๆนะคะ,ะ,คะก็จะออกโทนสีส้มนิดนึงน,นะนี่เนี่ยอแล้วค่ะขอปัดแก้มด้วย อย่างนี้นะคะทองๆนิดนึงตรงนี้โอเคโอเคค่ะ <Okay. Okay. S 1> <Okay. S 2> เรียบร้อยนะคะไม่มีการไลท์อะไรตรงตรงไปไม่ใช่ตรงคอนทัวร์ค่ะแต่ไม่ต้องทำนะคะวันนี้เพราะว่าพี่เขามานวดก็ ไม่กี่ชั่วโมงเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สาก,ก็จะพาดูการตาเตรียมห้องนะคะแบบรีบๆนะคะแล้วสาก็ไปอาบน้ําแต่งตัวแล้วก็วันมาแต่งหน้าให้ดูนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เจอกันนะคะคลิปใหม่นะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะ